ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ตามช่องช่าง X Channel นะครับ วันนี้ก็ มารีวิวนะครับตู้ PS 12 นิ้วนะครับ เป็นตู้ PS 12 นิ้วตั้งได้นอนได้เป็นมอนิเตอร์ได้ใช้งาน PA ได้นะครับ เป็นตู้เปล่านะครับ ไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ใบละ 1,450 บาทรวมส่งนะครับ ปรับราคาขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า วัสดุในการทำแพงนะครับ สีขึ้น เหล็กขึ้น นะครับ ไม้ขึ้น ขึ้นทุกอย่างนะครับ ขึ้นทุกอย่างนะครับ ขึ้นทุกอย่างเลยนะครับ ของขึ้นนะครับ ก็ปรับขึ้น ขอปรับขึ้นนิดหน่อยนะครับ เป็น1,100 1,450 บาทนะครับ 1,450 บาทสำหรับ 12 นิ้วนะครับ รวมส่งนะครับ ทาง PS นะครับ ทางตู้ PS เราก็จะมีทั้ง8 นิ้ว 10 นิ้วนะครับ12 นิ้วนะครับ 15 นิ้วนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวนะครับ ตัว12 นิ้วนะครับ ขนาดนะครับ ต่างกันเฉยๆนะครับ รูปลักษณ์อะไรก็เหมือนกันหมดนะครับนะขนาดตู้ก็จะใหญ่กว่ากัน ถ้าเป็น 15 นิ้วนะครับ ถ้าเป็น 8 นิ้วก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ เป็น 10 นิ้วก็จะเล็กกว่า 12 นิดหน่อยนะครับมาดูกันนะครับ ตัวนี้จะส่งลูกค้าจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมก็จะใส่ดอกให้ลูกค้านะครับ จะส่งแต่ตัวนี้เรามาพูดราคาถึงตู้เปล่ากันนะครับ ตู้เปล่าก็อยู่ที่ 1,450 บาทนะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับ งานสวยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับผมนะครับ ด้านหน้าก็สวยนะครับ มุมหรือว่าโค้งต่างๆ เราก็จะขัดให้เนียนๆนะครับทำสีสวยๆนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นรอยเหงื่อเฉยๆนะครับเนี่ยนะครับ ใช้ผ้าเช็ดนะครับก็ออกนะครับ มันเป็นตอน ผมยกนะครับน่าเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มุมอะไรต่างๆนี่ก็คือสวยงามนะครับนะ งานเนียนนะครับรับประกันว่างานเนียน 100% นะครับนะสวยตู้สวย 100% นะครับ ดูแล้วเนียนนะครับ สมกับเป็นตู้เหมือนกับเป็นตู้แบรนด์ดัง ๆ เลยนะครับนะครับ สามารถนอนได้นะครับ ฝั่งนี้นอนพื้นนะครับ ฝั่งนี้นอนพื้นนะครับ สามารถนอนทำมอนิเตอร์ได้นะครับ ด้านข้างมีหูจับไม้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับนี่นะครับ หูจับไม้นะครับ สีก็สวยงามเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ผมสวยงาม ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาหรือ add ไลน์ ID เข้ามาสั่งได้นะครับ ด้านหลังเป็นเพจนะครับ N Audio นะครับผมมีสเปคคอนให้ด้วยนะครับ ผมเป็นเพจสวยงามนะครับ งานเราไม่หยาบนะครับ งานเราจะเนียนนะครับ สวยๆนะครับ สวยงามดูสีนะครับ นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม่ใช่ไม้ particle นะครับตัวนี้นะครับเป็นไม้อัดแท้เลยนะครับ สวยงามนะครับดูนะครับ เก็บรายละเอียดทุกส่วนนะครับหูจับหูอะไรก็เนียนนะครับนะ มาดูด้านหน้าแล้วก็จะให้ดูด้านในกันนะครับ ใบละ 1,450 บาทนะครับสำหรับ PS 12 นิ้วตู้เปล่าไม่มีดอกนะครับแต่อุปกรณ์ก็ได้ตามรูปเลยทั้งตะแกรงทั้งอะไรนะครับมาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมใส่แหลม 88 ได้แหลมจรวดได้หรือใส่แบบ unit ได้นะครับนะใส่ได้ทั้ง2รุ่นเลยนะครับ ตัววางตะแกรงก็ รับตะแกรงด้วย ยางฟองน้ำนะครับอย่างดีนะครับผมนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ port ลมก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับ port ลมนะครับก็ลึกเข้าไปสมมุติว่าใส่แหลมนะครับแหลมก็จะไม่โผล่นะครับถ้าใส่แหลมจรวดนะครับใส่แหลม unit ได้นะครับตัวนี้นะครับ นะครับใส่แหลม unit ได้ดูงานนะครับดูสีนะฮะสีงานนะฮะดูงานนะครับ เห็นไหมครับสีสวยนะครับเห็นไหมเนียนนะฮะ งานเราเนียนนะฮะเป็นสีดำพ่นระเบิดนะครับเป็นไม้อัดแท้นะต้องบอกว่าเป็นไม้อัดแท้นะครับนะครับ ด้านล่างนะครับก็สามารถเสียบขาตั้งได้นะครับ เสียบขาตั้งได้โดยเรามีเบ้าเหล็กให้นะครับนี่เห็นไหมนะครับ สามารถเสียบขาตั้งได้นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีลูกยางนะครับ ลูกยางนะครับ เห็นไหมครับลูกยางก็สามารถ วางพื้นได้แบบ นิ่มนวลนะครับมีลูกยางให้นะครับ นะครับสวยๆนะครับ สำหรับเจ้า PS 12 นิ้วนะครับก็ ท่านไหนสนใจอยากได้ตู้เปล่านะครับ ราคานี้รวมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับคุณลูกค้านะครับสำหรับตู้เปล่านะครับโอนมาได้ของแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสมมติว่าท่านจะสั่งท่านก็โอนเงินนะครับครึ่งหนึ่งของราคาสินค้าที่ท่านสั่งนะครับนะครับสมมติว่าท่านสั่งนะครับ2ใบนะครับ2ใบนะครับก็โอนเงินครึ่งหนึ่งนะครับใบละ 1,450 บาทนะครับก็โอนเงินครึ่งหนึ่งนะครับ พอตู้เสร็จนะครับก็โอนอีกครึ่งหนึ่งมาแล้วผมก็จะจัดส่งให้นะครับ นะครับ ก็ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะตู้ทำนานไหมนะครับตู้ถ้าคิวยาวผมก็จะบอกว่าคิวยาวถ้าคิวไม่ยาวผมก็จะบอกว่าคิวไม่ยาวนะครับนะครับลูกค้าจะใช้วันไหนอะไรก็แจ้งด้วยนะครับอาจจะช้านิดหน่อยนะครับสั่งตู้นะครับก็7วันนะครับ7วันทำการนะครับก็ของก็เสร็จนะครับหรืออาจจะช้าอาจจะมีเลทนิดหน่อยวัน2วันถึง3วันนะครับก็แล้วแต่ช่วงบางทีมันก็ลูกน้องเขาลางานอย่างนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะนะครับ ทำได้นะครับก็ ต้อง ต่อไปวัน2วันนะครับถ้าเลย7วันไปแล้วนะครับอันนี้ก็เพราะว่าบางทีถ้าลูกค้าสั่งแล้วก็ตรงกับวันอาทิตย์นะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ จะไม่สามารถดำเนินการให้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นร่องนะครับข้างด้านข้างเป็นร่องรับตะแกรงตะแกรงก็จะเข้าไปฝังในร่องนะครับ เห็นไหมครับผม ตะแกรงก็จะเข้าไปฝังในร่องนะครับ งานเนียนๆนะครับ เนียนสวยงามนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับ PS 12 นิ้ว ท่านไหนหาอยู่นะครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับ สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 080 นะครับ 009 1699 นะครับ หรือ add ID Line มาได้ ทั้งเบอร์โทรหรือว่า add ID Line นะครับ ที่ผมลงข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเล่น2ไลน์นะครับ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ส่วนการโอนเงินนะครับ ท่านไหนโอนเงินมาแล้วไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับ ได้รับของแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะจัดส่งให้นะครับ บางทีบางเจ้าอาจจะช้าหน่อย นะครับ ท่านจะใช้ของวันไหนก็ให้ท่านบอกแจ้งตอน นะครับ ตอนที่ท่านสั่งเลยนะครับ ถ้า สมมติว่าท่านบอกจะใช้สิ้นเดือนนะครับ ผมก็จะ เช็คคิวให้ ถ้าไม่ทันผมจะบอกว่าไม่ทันนะครับ ผมไม่ได้รับออเดอร์แบบ เยอะๆนะครับ ถ้าท่านไม่รีบนะครับ ก็ ผมก็จะบอกว่าประมาณ 7-8 วันนะครับ ก็จะทำตู้เสร็จนะครับ เพราะว่า บางทีงานเราก็เยอะนะครับเนาะนะครับ ช่วงนี้เยอะมากนะครับทำส่งร้านใหญ่ๆนะครับสำหรับแบรนด์ N Audio นะครับ ก็ เป็นแบรนด์ดีๆของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สินค้าอยู่กาฬสินธุ์นะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยภาคใต้ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งได้หมดนะครับ ภาคเหนือส่งได้ทุกอำเภอนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่นะครับเป็นพื้นที่ห่างไกลจริงๆนะครับสำหรับ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้บางอำเภอนะครับ ไกลของอาจจะถึงช้าหน่อย แต่ส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับสำหรับตู้นะครับ ถ้าท่านไหนอยากสั่งนะครับ เราก็มีหลายสูตรนะครับ ทั้งตู้ sub bass ตู้อะไรต่างๆ เดี๋ยวผมพยายามจะนำมารีวิวเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้ รับชมกันนะครับอันนี้ก็สวยงามนะครับ PS นะครับ เอาทำเสียงกลางได้นะครับ หรือจะนะครับเอาไปทำมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเอาไปใช้ในวัดก็ได้ก็ดีนะครับ สำหรับตู้รวมดอกนะครับก็นะครับสำหรับตู้รวมดอกก็ มีหลายราคานะครับ ราคาตู้ก็ 1,450 บาท นะครับ ถ้ารวมดอกก็บวกเพิ่มตามอุปกรณ์นะครับ ที่ลูกค้าอยากได้นะครับ ลูกค้าอยากได้แหลมตัวไหน อย่างตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะใส่ดอกเป็นนะครับ200S นะครับนี่นะครับ ลูกค้าจะใส่ดอกเป็นรุ่นนี้นะครับ แล้วก็แหลมเป็น unit นะครับ ก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่เสียงก็โอเคนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับแล้วแต่ลูกค้างบน้อยงบมากนะครับ แหลมจรวดนะครับ ถ้าลูกค้าจะใส่ก็มีให้หลากหลายนะครับ จะเป็นแหลมจรวดแบบมาตรฐานนะครับ หรือแหลมจรวดแบบเล็กๆก็มีนะครับ ราคา 200 ก็มี แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเราใส่ให้ได้หมดนะครับ ที่สำคัญในการสั่งก็คือโอนเงินครึ่งหนึ่งของนะครับการสั่งสมมุติว่าสั่ง10,000โอนเงินครึ่งหนึ่งคือ 5,000 แล้วท่านไม่ต้องตกใจนะครับในการโอนเงินก็คือได้รับของแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ชื่อวุฒิชัยวงนาล่านะครับ ชื่อบัญชีนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ ถ้ามีโจรแอบอ้างก็เอาบัญชีเมียบัญชีอะไรนี่คืออย่าโอนนะครับเพราะโอนชื่อบัญชีผมอย่างเดียวนะครับว่าไม่มีบัญชีอื่นนะครับ สำหรับตู้ PS 12 นิ้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ราคา 15 นะครับ ราคาตู้ 15 ก็ สำหรับ PS 15 นะครับ PS 15 ก็ห่างจาก 12 อยู่ที่150 บาทนะครับห่างจากตัว 12 นิ้วอยู่ 150 บาทนะครับ แต่ก่อนราคาไม่ค่อยแพงนะครับ แต่ตอนนี้ขอปรับขึ้น100นิร้อยหรือประมาณ 50 บาทต่อใบแล้วกันนะครับ ขนส่งก็แพง การแพ็คก็แพงนะครับ มันแพงทุกอย่างนะครับนะครับ ก็เลย ฝากถึงนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เล่นเครื่องเสียงนะครับ หรือท่านไหนที่อยู่ใกล้จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยากนัดรับเองก็สามารถ